หนาวเนาะอาบน้ำเนาะ
ก็คือฮูก้อนหินเนาะมันแตก
หนาวใจดี
หนาว
มีห้องน้ำอยู่รีบเข้าห้องน้ำเลย
ฮะว่าข่อยถามว่าบ่นุ่งเสื้อแขนยาวบ่คืออากาศบ่ว่าบ่หนาวอ่ะ
บัดนี้มันหนาวดิ
บัดเออบัดอาบน้ำบ่หนาวอ่ะนี่
หือ
อาบน้ำน้ำเย็นเลยของน้ำนะ
อืม
โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพวงสาวลาวอีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้ทางสาวพวงก็ลงมาหา สาวมะนาวอยู่เฮือนเนาะแม่พี่น้องตอนนี้ก็ฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นไปที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะ มากับบรรยากาศอ่า มืดครึ้มคือฝนสิตกเนาะแบบเมาเอาไปพี่น้องเลยโดยเนาะอ่าเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะเข้าไปโอ้ล้มทักทายสบายดีทางสาวมะนาวเลยไปพี่น้องเลยโดยปะ
โอ้ยสบายดี
โดย
โดยสบายดีสาวมะนาว
สบายดีสาวมะนาวโอ้มามื้อนี้เนาะ เป็นจั่งใดกินข้าวแล้วบ่ข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินกับยำมะเขือ
ฮะ
ยำเกลือ
เนียนมะเนียนมะเขือ
เนี่ยมะเขือ
อืม
มะเขือมาใช้ปลูกเองบ่หรือว่าซื้อ
เกลือไปทับพ่อนมาให้
อืมเนียนเอาเนาะแซ่บแล้วเนียนมะเขือนี่เนียนใช้กับ เขียดน้อยจะเคยเนียนใช่บ่
เคยเราบ่มีเขียดหน่อย
แซ่บเลยเนาะ
ใช่ใช่บ่เคยบ่เขียนน้อย
เคยได้เนาะสิเป็นหยังเนาะแซ่บเลย
มีแต่ปลานะเคย บ่เคยเขียน
ปลาก็บ่มีปลาใช่
ยังปลาก็ได้เขียดก็ได้เขียดก็เนียนใช้กันข้าวต้มเนี่ยสะพวง เอามาเนียนใช้กับมะเขือนะ
แซ่บคือกันเนาะ
แซ่บ แซ่บปลาก็แซ่บ
แซ่บหมดทุกอย่างนะเนาะสาวมะนาว
อืม
เจ้าบูหนาวบ่มื้อนี้
อืม
ข่อยคือหนาวอากาศเย็นเนี่ยมึงในมืดพ้นนะ
มืดเนาะคือฝนสิตกซะ
แม่น
บ่หนาว
พอดีงามบ่
แล้วล่ะบ่ภารกิจนั่นน่ะถักแพน่ะ
ยัง
ยังบ่
บ่ได้ทักมื้อนี้ก็บ่ได้ทัก
บ่ได้เรียกบ่น่ะ
บ่ได้ทัก
อืม
อืม
ไปเฮ็ดหยังเด้คือบ่ทักเนาะ
ทักไลน์ยังอะน่ะ
การทักหึ
ทักไลน์ยัง
ให้เราเว้น
ทักแวนไลน์หอยหอยแครงตัวเป็นบ่
ไปดอกพักแวน
บ่แข่งก็ลืมแหละ
อืมปกติแล้วก็อันผักแวนน่ะสิซับสิง่ายกว่าผักนั่นเนาะหอยเอาน่ะ ยัง
ก้นหอยนะเอิ้น
ก้นหอยลายอันหอยเด้
ได้พักเวียนได้ง่ายกว่าสะดวกเว้ย
แม่นผักแวนน่ะง่ายเพราะว่าสะดวกก็ทักเป็นอยู่เนาะเพราะว่าลายอันหอยน่ะทักบ่เป็นเฮ็ดบ่ง่ายเก็ดหอยน่ะสาวดวงเอิ้นนะ
แม่น แม่นเก็ดหอย
ไม่เก็ดหอย
ได้เก็ดหอยนี่แหละพี่น้อง
คล้ายๆคือเก็ดหอยเนาะ
แม่น
มันยากยากแหน่เนาะ
อืม
อืม
ได้จักพื้นแล้วหาคาทักน่ะ
จองพื้น
โอ้ไวเนาะ หน่วยมันได้จะใส่บ่
น้อย ใช่เลย
ใส่คนละสีบ่
อืมสีเดียวกัน
อืมสีเดียวกัน ให้มันเข้ากันเนาะ หมวกก็เจ้าทักบ่เป็นบ่หมวก
อืม
อืม ทักหมวกเด้อทักหมวกขาย
อืมหานอนนะ
อืม
สิง่วงนอนเด้
ก็อยากนอนเลย
ใช่หมาน้อยจ้ะนะไม่ใช่หมาน้อยนะ
บนมาทางนะ
เอ้ยน้ำหลังข่อยนี่นะ
นี่น่ะ สาระ
อืม
นอนกระปอดเดียว
โอ้ยสติก็บ่เห็นเนาะ
ซื้อซาร่าบ่มาจ้ะนะ
อืม
น้องซาร่า
น้องสาระ
ปวดหัวก็หาได้เนาะ
อืม
<laughs> มีไผแหน่มาหาหลายคนบ่
มันมาหานะ
แม่น
มีไผมีแต่อั่นเขาอะวันคำ
เช้านี้นะ
สาวมุกละวัน
อืม มาวันนี้คือว่าตัดผมตัดผมบ่ไปตัดให้นะ
เนาะ งามได้ข่อยว่า
ตัดตั้งแต่มือมาพู้นแหล้ว
บ่
อืมละเบิ่งดูค่ะ
เบิ่งหน้าติ
โอ้งามได้เนาะ
ผมสั้นที่ได้คักอ่ะ
งามได้อีกอย่างก็บ่เปลืองยาซาบ่สะบวง
แม่น ผมสั้นที่ได้คักมัดสบาย
คือเนาะเราตัดกันเนาะ
เพิ่นเป็นคนใหม่แล้วเนาะเพิ่นเช่าแล้วว่าตัดผมตัดผมตัดออกเนาะแนวมันบ่ดี
เฮ้ยให้เชยมาข้างๆดูค่ะ มัดเดือมันก็กูดเด้ให้เชยเฮ็ดลงมาสิ
สองข้างเอาลงสองข้างเพิ่นเว้าฮะ
เฮ็ดสองข้างอะนะ
ค่ะ
เออๆเพราะว่าข้อยเห็นน้ำมันคลิปอันสาวกึมมื้อนั้นงามเออ
เออ
คักเลยเนาะแต่เราเรามัดเราอยากอันกูดแล้วนี่
ในผมทรง
อืม
เอายางมัดมันก็อันนั้นแหละเนาะ
อืม
เอายางฮัดเลย ติ๊กนี่ลองเฮ็ด
สบายบ่วันนี้นะผมสั้นกับผมยาวตัวได้สบาย
จะได้คักกูกัน
อืม
ฉันสบายอยู่
เวลาเฮาอันมัดหยังเนาะ
อืม
เวลาซะ
ยาวเลยค่ะยาวเลยค่ะ
ยากกับมันยาก
มันยากแล้วมันยาว
ยาวมันยากสิ
เว้าอีกกันแน่
<laughs> เนาะ
อืม
อ่ะมื้อนี้ข่อยอันไปตลาดมื้อเช้านี่เพราะว่าข่อยแวะบุญเด้
แม่น
ข่อยก็เลยซื้อหมักตอกมาฝากเจ้า
อืม
มีงานบุญแน่เนอนมื้อนี้เนาะ
แม่น
มีและบุญ
ข่อยก็เลยซื้อหมักกะตอกมาให้ฝากแล้วอ่ะ
เรื่องลาน
เอากินมื้อนี้
อืมใจร้ายเด้อ
แม่น
เนี่ยคือแซ่บช่ำเดืองให้อยู่
ลุย เป็นตาแซ่บใช่มั้ยติ
กินเบื่อ
ข้อยกับสะดวกกับไปนำกันก็เลยซื้อคือกันเอา
ซีมึงอยู่ฮะ
ซื้อคือกันได้สาพวงกับสะดวงกันเนาะ
เฮ้ยอะ
ใจ
มานอนอ่านอนเว้นกิน
เมียไปแบบเวลาเบิ่งหนังตอนแรกก็ได้สาพวงไง
แม่น
เบิ่งหนังอันนี้
แม่น
ใช้อันนั้นน่ะโทรศัพท์เจ้าน่ะลิ้นได้หรือบ่ซื้อมาเลย
มีชิมมีชิม
ยังไม่ซื้อบ่
มีชิม ยังบ่ได้ซื้อชิมบ่
เอ้าเพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่แล้วว่าซั่นน่ะ
อืมหาจักได้เนาะ
โอ้
คือว่าแล้วเพิ่นบ่ได้ไปตลาดเนาะ
อืม
มาบัดนี้มีโทรศัพท์เลย
ข่อยก็บ่ได้ไปตลาดข่อยก็ก็เลยบ่ได้บ่ได้ถามเขาเจ้าว่าเขาขายเท่าไหร่แล้วซิมเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เพิ่นมาหาหกสิบ
โอ้แม่นแล้วเดี๋ยวนี้มันแพงเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
มันแพง
คือตะกี้สิบพันเนาะสะดวก
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็
ข่อยยอมเดี๋ยวนี้ข่อยยอมแต่มันบ่ค่อยมีสัญญาณเด้อ
แม่นบ่ค่อยมีสัญญาณแล้วก็เติมกับเบิดไว้เนาะ
แม่นเวลาเฮาแม่นเวลาเฮาโหลดคลิปอิหยังก็อยากช้า
กินโลดเจ็บคอเด้นะ แซ่บอยู่บ่หวานอยู่บ่
ซื้อมาให้เจ้าได้กินน่ะกินโลด
วางอยู่
เออถ้าอยู่สาธารณหวาน
ยันเมื่อวานเนาะสะพวงยัน
แม่
<laughs> ยันยังไม่ขาย
ไม่ค่าเฮ็ดบ่หวานติ
มันคือสิหวานอยู่เบิ่งมันสีเหลืองๆ
แม่น
เหลืองๆเนาะ
เด้
สอนน้ำตาลหลาย
น้ำตาลลายเนาะ
สีเหลืองๆมันแต่แซ่บได้แดดออกเลย
อืม
โอ้หาชินแดดเนาะนี่
แม่น
แต่เช้าคุ้มๆเยอะ
แต่เช้าน่ะมืดพ้นคือฝนสิตกแต่ตกทางอื่นพุ่นพี่น้องเอ้ยคือชื่อมืดแล้วเนาะ
แม่น อยู่ฝั่งไทยตกเด้
อื
ได้ยินอัน
ม
ได้ยินเขาว่า
ยันตกฝั่งไทยพุ่นแหละจ้ะ
แม่นฝนจะตก
ทางเฮานี่มืดนั่นมันซื่อ
ทั้งนี้มืดแล้วยังบ่ฮอด
บ่ได้ออกไปหน้าบ่คุมื้อนี่น่ะ
เนาะ
อืม
ออกไปจักเฮ็ดหยังเฮ้ยเนาะ
อยู่เฮือนดีกว่า
มีเพื่อนต้องไป
เป็นอะไรแซ่บบ่
เออ
แซ่บแฮงบ่
หอมตัวๆอยู่เพิ่นกินมา
กินนั่นก็ใส่ยังเนยบ่ก็ใส่เนยบ่
สาวมะนาวทั้งอันอันทั้งไรอันซื้อโทรศัพท์ให้เจ้าน่ะทั้งไผน่ะ
ไม่ทำเยี่ยมมาให้
เออโทรศัพท์อันน้องบ่
เออ น้องสาวเราเอาให้
อืม
น้องสาวมามาแต่ไทยเด้
น้องสาวเพิ่นให้
มาเลย
เพิ่นมาเพิ่นยังสิลงอีกอยู่บ่
ใส่น้ำมัน
อืม
มันไปสวรรค์มาบื้น
เออ
ไปเฮ็ดเวียกบ่
จ้ะมันเหยียดจ้ะ
โทรศัพท์ทางน้องสาวเพิ่นให้เนาะ ดินสบายอยู่บ่เรือนสบายอยู่บ่
สบายอยู่
ยังบ่มีแต่ซิมเนาะ
อืม
คือซิมมาใส่ก็ลิ้นไล่เลยบัด
อ้าโทรศัพท์อันสาวมะนาวสิบ่เลอบ่บัดนี้เนาะ
<laughs> คนทักมาลิ้นนำเด้
แม่นจักผู้เว้าหยังแล้วบัดนี้
บ่ว่าแต่คนอื่นเด้อสาวตีบสาวดวงสาวพ่วงก็สิทักมาหาเจ้าอยู่ดอก
เพิ่นน่ะสิได้ขอเฟซขอ ไลน์เนาะบัดเนาะ
อยู่เฮือนบ่เดี๋ยวนี้ติ
แม่น
แม่นเวลาเราสิมาหาเพิ่นเนาะเล่นนำเพิ่น
แม่น หรือว่าโทรลิ้นนำเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่นต้องโทรถามซะก่อนแล้วอะ
ยันมาบ่เจอเพิ่นเนาะ
มันไม่ชิมแบบว่าดิ่งไหม
อืม บ่ได้ไปตลาดพู้นแหล้วเนาะ จึงสิได้อันนั้น
ในบ้านเฮาได้สาบ่มีคนขายบ่
อืม
บ่มีเพราะว่าทาง
เพื่อนสาวบุญตาเพิ่นน่ะ
ทางศูนย์เพิ่นบ่ได้มาส่งเด้
มันใส่สนิทก็ถึงอย่างแท่งดินอยู่
อืม
สาวพวงก็จะเขินหยังเนาะโอ้ยตาย
จักเขินหยังเบิ่งคือว่ามีแต่ผู้หญิงคือกันเนาะ สาวมะนาวจนท่วงว่า
ขาดเลยเนี่ย
<laughs> เขินหยังเด้
สิดึงทงยางอยู่ติว่า
ดึงถุงยางลิ้นอยู่นี่เลิกลี่จะลวงเนี่ยมึง
เอาไว้กิน
มาคาตะกี้เห็นหมักกุ้งอ่ะ
คือบ่มีผู้ชายนะ
เอาไว้กินแบบเปิดเบิ่งทีวี ขนมมากระตอก
นอนดิ้นดิ
แม่น
อยู่เตียงนี่แหละก็มาน้อยเจ้านี่นะ
อืม
มาน้อยเจ้ากะ
เออสบายเนาะมีมาสะดวกมาคราวนี้มีเตียงอยู่ตารางเนาะ
อืม
แม่นพอได้นั่งดิ้น
เวลาเฮาอันร้อนอ้าวอยู่เทิงเนาะเฮาก็ได้มานอนดินเย็นอยู่เตียงเนาะ
แม่น
เคยมานอนเว้นอยู่บ่ลงมานอนเว้นอยู่บ่
ยังมานอนนอนถึง
อืม
<laughs> เพิ่นเคยนอนอยู่เทิงอยู่เด้ส่วนหลาย หากอยู่เทิงร้อนเนาะ
อันทางได้เอามาให้นี่
ไป
เตียงเนี่ย
คือสิ
เออทางตู้ชิดเนาะโอ้พอดี
อืม
นั่งพอดีนอนได้สติไปเบิ่งแน่นี่คักซะ
แม่น คือว่าแล้วสาวดวงก็บ่ได้มาเนาะมื้อน่ะเนาะสาวดวงก็เลยบ่ฮู้เนาะสาวดวง
แม่น สะดวกก็บ่ได้มาเลยแต่ว่า
แม่น อืม
มาคราวนี้ก็มีเตียงเนาะ
ได้ยังกินเที่ยงน่ะ
นี่มันคือ
เนี่ยมะเขือเราบอก
ยังเคือคือเก่า
นี่มาเครือคือเก่าอีก
เลยเด้
อ้าวตอนเช้าแล้วเว้าอันนั้นน่ะ
เอาตอนเช้าก็เนี่ยมะเขือป่ะจ้ะ
เออเขาเอาตอนเช้าได้ถามแล้วตอน
อืม
เออ
เช้า
เอ้าข้อยถามแล้วว่ากินข้าวยังเนี่ยมะเขือ
แม่น
ตอนเที่ยงก็กินมะเขืออีก
บ่ะ
มะเขืออีก
โอ้
เมนูเก่าอีก
<laughs> เมนูเก่าคือเก่า ไผเฮ็ดน่ะ
แซ่บอยู่เนี่ยมะเขือจ้ะ
ไผเฮ็ดเช้านี่ไผเฮ็ดน่ะ
ฮะ นี่เองแล้ว
กินกับแกงน้ำใหม่จ้ะ
เฮ็ดเอง
อืม
โอ้เก่งแท้
เนี่ยยังตาจะไก่ขี้เหนียวจะตา
เหยื่อบ่
ลำ ลำเลย
เห็นบ่จักตารักแท้
เนี่ยก็เนี่ย
เนาะอยู่ไกลยังเห็นดิ
เห็นเบิดได้เดี๋ยวนี้ได้เพิ่นเช้าเลยกี่วายเพิ่นสิเห็นหยังตะกี้ <laughs> เพิ่นเห็นตะกี้ชอบแดงแน่ตะกี้
สติ๊กแล้วติ
อืมอันนี้บ่โอ้ยขิงวันข่อยสาว
อืม
เมื่อวานนี่ไปใช้คือเห็นตัวไปพุ่นบ่
มะนาว
ฮะ
เมื่อวานนี่ตัวไปไส
ดีมันพีน
ดือมันพีนเอาไปยังอะ
ไปดิ
ไปกับไผน่ะ
เดียว
อืมย่างไปนี่
โอ้
ว้าไปดินน้ำไผ่น่ะ
บ่ฮ้อนแดดบ่
เป็นน้ำพอหมอนะ
เอ่อ้
โอ ไปผู้เดียวอีกมาผู้เดียวตอนมากะ
บ่เมื่อยบ่น่ะ
มักไก่เนาะ
ข่อยเบิ่งคือไกลแท้แต่บ้านเราไปหาวันพีน
มันบ่เหลืองปานใดเนี่ยคันมันเหลืองมันเป็นอันน้ำตาลเขามันสิบ่ขาว
อืม
อืมมันก็
นี่มันเหลืองเบิด
มันก็ตัวมีตัวชับกันแหละ
น้ำตาลก็แพงบ่เขาก็เลยบ่ใส่หลายบ่ <laughs> แข่งก็แตกดิ
เนี่ยแข็งนะแตกครับ เนี่ยแข็ง
ผมบ่ทาผิวใส่เหรอ
นี่มันจะอาบน้ำแบบนี้นะ
ฮะ
หนาวเนาะอาบน้ำเนาะ
ก็คือฮูก้อนหินเนาะมันแตก
หนาวใช่ดิ
หนาว
มีห้องน้ำอยู่ริบของน้ำอยู่เลย
ฮะว่าข่อยถามว่าบ่นุ่งเสื้อแขนยาวบ่คืออากาศบ่ว่าบ่หนาวอ่ะ
บ่นี้มันหนาวดิ
บัดเออบัดอาบน้ำบ่หนาวบัดนี้
อืม
อาบน้ำน้ำเย็นเลยของน้ำนะ
อืมน้ำในโอ่งเนาะ
น้ำให้เนาะเราเปิดไว้เด้มันเย็นเลย
เย็น บัดนี้ <laughs> มันแหละบัดนี้ยามนั่นเพิ่นจะเอามาตักใส่คุไว้เด้อตักมาตั้งมาอยู่เดิน
ตากแดดไว้เอา
มันเย็นกัน เอาให้มันเป็นน้ำอุ่นเด้สติ
แม่น
เย็นแท้อยู่น้ำโอ่งของน้ำ
แม่นน่ะ อืมได้เมนูเนียนมะเขือคือเก่าเนาะตอนเที่ยงก็ได้
อืม
ตอนนี้เองได้สติ
อืมเฮ็ดเองนะเพิ่นก็
แม่งมีน่ากิน
อืมสงสัย
ไข่นะ
สงสัยบ่วิทย์เนี่ยมะเขือ
ว่าสิเนียนมะเขือก็สิเบิดได้เนาะเพราะว่าตอนเที่ยงเราสิกินเนียนมะเขือเด้เนาะ
อืม
เว้าไปแล้วก็เพิ่นก็เนาะ เพิ่นก็ปกติแฮงนะเดี๋ยวเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีก
อืม
อืม
เข้าครัวเองเลยเดี๋ยวนี้ลงมือ
เช้าเลยเด้
ก็ดีใจนะเนาะมาเห็นตัวดีเศร้าแล้วบัดนี้เนาะเฮ็ดอยู่กินเองแล้วบัดนี้
เองเลย
อืม
อืม เพิ่นก็เฮ็ดเองได้เพิ่นก็ เดี๋ยวนี้อยากหยังก็ถือว่าเฮ็ดกินเองแล้วเนาะ
คือใหม่เป็นคนนะบอกนี่อันนี้
ฮะ
อันใด
ทองเก้าของจริงนะ
โอ้แต่หึงเนี่ย
ทองเก้าน่ะ
แต่หึงนะเลย
อืม
นี่ของเพิ่นนี่ผู้นี้ใหม่นี่
แม่นผู้กลาง
อืม
แต่เก่ามาเห็น
นี่ไหม
แม่น
อันเห็นกันจับเลยเด้
อืม
มาวันนี้ตั้งขมกอยู่เด้อ
อันทางของชาวหลวงบ่ใหม่นะสามะนาว
อืม
โอ้เพราะว่าเพิ่นเห็นอยู่แล้วของสองคนเฮานี่เนาะของสะพวงกับ
เพราะว่าของสาวพวงกับสติมันมีก่อนค่อยข่อยน่ะหาสิมาน้ำหลังไล่น้ำหลังก็
สติแม่น ถ้าดูหาก็เก็บเงินได้เด้
แม่นหาเก็บเงินได้ยังแต่ไม่บัดนี้น่ะ
ว่าดังๆเลยดิ
เว้าดังเด้อชุมข่อยบ่ได้มีไม้เด้
เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งฟังแล้วเพิ่นบ่ได้ยินเด้
ว่า เออเป็นหยังเด้ส่องสาวตีบสาวพวงสะดวงคือเว้าค่อยแท้ที่บอก
แม่น
ยังบ่มีไม้ มีแต่ให้อันสาวนาวแล้วเว้าหลังมา
เว้าดังเอาเฮาก็เว้าดัง
ชาชุมข่อยสิเว้าดังจังนี่น่ะ
อืม
<laughs> เขามีไหมเจ้าข่อยเว้าบ่ดังดอกเด้
แม่น
ย้านเพิ่นบ่ได้ยินเด้ย้าน เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยินว่าเว้าหยังวะ
ทอดไข่สปาคะเออเสร็จ ตัวเคยทอดอยู่บ่
บ่
เล่นอะปะคะนี่เนาะ
ค่ะไม่ยินค่ะ
<laughs> มาใช่
พี่ไปสะพวง
แก่ไปแล้ว
อืม
เด้ใช่บ่
เว้าแล้วกันเนาะยามยามเที่ยงเก่งหน่อไม้เนาะตำ
หอมแซ่บเลย
ยังไม่ฮ้อนเนาะ
บักหุ่งเนาะโอ้ เตียงสาวมะนาวกับสาวมะนาวก็มี
กี่ว่าสิไปอันบ้านน้อยปะจิหน่อยนี่
ฮะ
ไปยังอ่ะ
ไปยังน่ะ
ไปห้องก็ต้มเพิ่นหมนั่น
เอ้า
บุญบ่
พี่น้องบ่
เฮาก็ต้มบ่บุญบ่มื้อนี้
ห้องก็ต้ม
จะเป็นด้วยน้องกับเขาบ่
แบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิมาดินบัดนี้จะสิมาฮอดยามใด
มื้อนี้บ่
มามื้อนี้บ่
มื้อนี้ได้
ผู้ใหญ่ทางไหนน่ะ
ทางตุชิตบ่
โอ
เออเพิ่นสิ้มาเด่นเจ้ามาเยี่ยมมายาม
มาดินถัก สิบ่ได้ไปลงบุญนะ
แม่นแต่ถ้าต้อนรับเพิ่นแหน่เนาะ
อืม ถ้าเราถ่าเพิ่นรถเดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวบ่เห็นเจ้าสิสิเสียเที่ยวเพิ่น
แม่นจักหน่อยเพิ่นก็มาแหละเจ้าบ่ไปก็ได้
บื้นบ่ได้บุญนะ
แม่นมื้อนี้ฮ้อกระต้มมาซื่อ
แม่นมื้ออื่นเจ้าจังไปคันเจ้าสิไป
อืมเพิ่นสิมามื้อนี้ติ
อืม
มาวันนี้ยังบ่เห็นอยู่
เพิ่นบอกหึงบ่ได้เพิ่นบอกว่านี่บ่หรือว่าเช้านี้
อืม
บอกเช้าอีกนะ
โอ
เออแม่น้จักเนาะสะพวงเพราะว่าข่อยมาไปตลาดมื้อเช้านี้ข่อยเห็นอยู่ทางตู้ซิดอันตู้คำ
แม่น
โดย
เพิ่นอยู่หนทางพู้นอยู่ทางเซโนพู้นแหละ
แม่นแม่น
เพิ่นไปรับบ่
ย้านแม่เพิ่นไปรับ
อืม
แต่ว่าสาวนาบ่ว่าทางนั้น
ช่วยเด้อบ่
ฮะ
ช่วยเด้อบ่
ประมาณเช้านี่แหละประมาณแปดโมง
จักหน่อย
เป็นโมง
นี่
เพิ่นก็มาแล้วซะ
เก้าโมงนี่แหละอ่ะ
เพราะว่าข้อยเห็นว่าอยู่ทางเลยเรานั่งอยู่
ย้านแบบว่าเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำเนาะเพิ่นจังมาพี่
แม่นยามเพิ่น เพิ่นมาเพิ่นก็ต้องพาอืมผู้ใหญ่ไปหากินข้าวกินหยังต้องเข้ามา
บื้นเพิ่มมือบุญนะ
อืม
แม่น
มื้ออื่นพู้นบุญมื้อนี้เพิ่นห่อข้าวต้มซื่อแม่นบ่ อ่า เจ้าก็ท่าเพิ่นก่อนจักหน่อยเพิ่นก็มา
อื่นจังไปติ
แม่นเพิ่นมาได้สิเที่ยวแล้วบ่เห็นเจ้าเพราะว่า
แม่นเพิ่นก็ตั้งใจมาหาเจ้าเนาะ
เพราะว่าทางตู้ซิดก็บอกอยู่เพิ่นสิมาหามื้อนี้เนาะ
แม่น ว่าเพิ่นก็ตั้งใจมาหาเจ้าโดยเฉพาะเด้ผม นัดกันไว้เด้บ่ไปเจ้าก็ท่าเพิ่นก่อน
โอ้ยมามื้อนี้นุ่งสิ้นงามแท้
เสือกับเรือกันติเฮ้ย
แม่นสิ้นเพิ่นให้งามแท้ สิ
นางเคนะติดเชื้อที่หยัง
สิ้นตัวบ่
สีเหลืองเลยบัดนี้เสื้อเพิ่นปกติสิมีแต่สีแดงปกติ
อืมสีเหลืองแล้ว หุงเฮืองแล้วเดี๋ยวนี้
เน้นสีแดงกับสีขาวเนาะแต่เก่า <laughs> นี่สีเหลืองนะบัด
ไม่ได้ทางเฮาบัดนี้
ได้สาวมะนาวรอท่าผู้ใหญ่เพิ่นมาบ่เดี๋ยวนี้จังได
แม่น
เจ้าคือหน้าเสียงหยุ่งสาวมะนาว <laughs>
มาอยากไปบุญแน่ขึ้นมาอยากไปบุญแน่ว่ะ
คิดหลายบ่
เจ้าก็อย่าขึ้นหลายเลยเจ้า
อ๋อ ข้อย
เนาะ
ข้อยสังเกตเบิ่งแท้เราคิดเนาะ
ก็มื้ออื่นจังไป แม่น
ผู้ใหญ่สิมาหาแน่สิไปบุญแน่
อยากไปบุญแน่อยากอยู่แน่นะ
ข้อยตัดสินใจให้เลยสามนาวเอ้ยเจ้า
สนใจ
ค่อยเข้าไปดิ
ต้องท่าท่าผู้ใหญ่เพิ่น
เจ้าถ่ายอยู่ก่อน
อยู่นี่เฮือนเนี่ย
เพราะว่าบุญมื้ออื่นเด้
บุญยามใดก็ไปดอกอื้อแม่น
มื้อแท้มื้อนี้แค่มื้อห่อข้าวต้มซื่อ หาเจ้าว่าเพิ่นมาแล้วบ่จักเพิ่นนะ
รถไผสานี่ บ่แม่นดอก
บ่แม่นเนาะ
รถหยังอันนี้รถมาเรียกเพิ่นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเพิ่นก็มาอยู่แล้วเจ้าถาเพิ่นโลดเพิ่นก็เพื่อสิมาหาเจ้าเพิ่นก็
แม่น
มื้อนี้ก็เป็นห่อข้าวต้มเนาะว่าไปมื้ออื่นก็ได้
มาแต่บักไกลๆแม่น มาบักไกลๆนั่นเพื่อสิได้มาหาเจ้าเพิ่นก็ได้เพื่อสิมาหาเจ้า
เพิ่นบ่ได้เด้
ผันมาผันบ่เห็นเจ้าเพิ่นก็เสียเที่ยวแล้ว
เพิ่นบ่ได้ในสติเลยเพิ่นขี่รถนั่งรถมา
นั่งรถอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิเสียเที่ยวเนาะสะพวงเพราะว่าเพิ่นตั้งใจมาหาสามะนาวอยู่แล้วเด้บัดมาผันบ่พ้อคือเจ้าไปหาเพิ่นนั้นมื้อนี้เจ้าไปแล้วเจ้าบ่พ้อเจ้าก็เสียใจแม่นบ่
แม่น แม่น
อ่า อันนี้เจ้าก็ถามเพิ่นก่อนจังหน่อยเพิ่นก็มา
โดนๆจะได้เจอกันเทื่อเนาะ
แม่นโดนๆได้เจอเพิ่นก็บางทีก็
คิดว่าเราคิดเป็นหยังเนาะ
เพิ่นมีโอกาส แม่น
จังพ่อจังบ่อยากเว้านำได้สานั่งคิดอยู่นี่โอ
แม่น เพิ่นคิดได้ใน้ใจเพิ่นเว้าอยู่นำเฮาน่ะแต่ว่าใจเพิ่นน่ะเพิ่
ย
ใจเพิ่นไปทางอื่นน่ะติบ่
นคิด คิดว่าสิ
คิดไปทางสิไปบุญน่ะติ
แม่น
สิอยู่บ่สิไปพุ่นบ่ติบ่
เพราะว่ามื้ออื่นก็ยังอยู่เด้มื้ออื่นก็
อืม
มื้ออื่นก็ยังอีกอยู่
ไม่ต้องคิดดิเอาแพ้มาทักผุนไม่ต้องคิดหลาย
แม่น แพ้มาทักคุณ ลูกค้าบ่ถามหาบ่อันเจ้าอัน
ทำหาเจ้าหน่อยพักมาไว้เมื่อย
ว้า
เอาเอาลงเอาลงมาให้กันเบิ่งดูห่ะ
สอนเจ้า
ช่วยมันข้างคือ
คันขึ้นบ่เออบ่เป็นหยังค่ะ
สอนเจ้าได้ข่อยสอนเด้สอนเจ้ามีอันลูกค้าอันสั่งเพนำได้ข่อย
ขายว่าเท่าใดเฮ้ยน่ะ
ตัวว่าห้าร้อยก็มีว่าสามร้อยก็มี
ห่านโอ้สองว่าก็พันหนึ่งเลยเนาะ
ป้าเตอ แม่น
ทักแล้วนะ
โอ้บัดนี้เจ้าสิมีอาชีพแล้วบัดเนาะถักแพขายเลย
แม่น เนี่ยสั่งเขาเจ้าสั่งน้ำจนว่าทักบ่ไหวเลย
แม่น
<laughs> จนเมื่อยเลยสาวมะนาวก็ได้ นะ
อืมเพิ่นก็หานอนเลย
แม่นเป็นจังได้เฮาวันนี้เนาะเฮาก็
โอ้ลมกับสามนาก็หลายนาทีแล้วเนาะ
แม่น โดย
แม่นก็สิให้เพิ่นพักผ่อนแหน่เนาะเบิ่ง
แม่น
แม่น
เพิ่นคือสิอยากนอน
เดี๋ยวนอนพัก
แล้วก็เพิ่นก็คิดแน่
แม่น
ผ่อนก่อน
ก็เพิ่นก็คิดแน่เนาะ
<laughs> เจ้า เจ้าก็บ่ต้องคิดหลายเจ้าบ่ต้องคิดหลายเจ้าคิดแบบสบายๆโลด
แม่น
คิดว่าเออเพิ่นมาก็ท่าเพิ่นท่าอันเว้าท่าโอ้ลมกับเพิ่น
นอนพักผ่อนอยากนอนก็นอนพักผ่อนถ้าอ่าผู้ใหญ่เพิ่นมาเนาะ
แม่น แม่น
พอดีอิ่มเลยเพิ่นมาฮอดก็พอดีนั่งลมเว้ากับเพิ่นเลย
แม่น หน้าตาก็ยังแจ่มใสเนาะสะพวง
แม่น
จักหน่อยเพิ่นก็มามื้ออื่นก็ยังสิมีบุญอยู่เด้บ่ได้มีแต่มื้อนี้เด้มื้ออื่นเจ้าไปก็ยังได้
แม่น อาบน้ำอาบในถ้าแต่งตัวงามๆถ้าโลด
แม่นโอ้ยอะ อันนี้เฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนได้บัดนี้สาวมะนาวเอ้ย
แม่นได้ จบคลิปเอาเพียงนี้เนาะสบายด
สบายดีเด้อสบายีดี